สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องไทข่าพาล่าสมบัตินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงธนบัตร ที่มีราคาเกินหน้าธนบัตรนะครับในความหมายที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับผมวันนี้เรามาดูธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับเป็น วัสดุ ที่ทำจากกระดาษนะครับชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้ นี่ก่อนที่จะเป็นธนบัตรในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ทางด้านหน้าก็ เหมือนกับธนบัตรทั่วๆไปนะครับองค์ประธานก็เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็มีครุฑฝ่านะครับแล้วก็มีกระดกลายไทย สัญลักษณ์ยี่สิบบาทแล้วก็มีอักษรเบลนะครับสัญลักษณ์อักษรเบลทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมนะครับความพิเศษ นี่ครับความพิเศษอยู่ตรงที่ตัวเลขนะครับ ในหมวดสองททหาร หมายเลขสี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่นะครับ ธนบัตรชนิดนี้ นะครับมีความ เขาเรียกว่ามีความบังเอิญหรือว่ามีความแปลกอยู่ที่สามจุดนะครับ ผมจะพูดให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ อันดับแรก เขาเรียกว่า เลขกระจกนะครับฟังดีๆนะครับ อันดับแรกคือเลขกระจกหมายความว่า เมื่อธนบัตรหมวดนี้นะครับมี เจ็ดตัวนะครับ เอฟ ซี ดูนะ เจ็ดตัวเนี่ยตัวที่หกนี่ให้ทำให้คิดว่าเป็นกระจกนะครับถ้าเราส่องกระจก นะครับในฉบับนี้คือเลขสองนี่เป็นเลขเป็นกระจก นะครับเมื่อมีเลขที่มันเมื่อเราส่องกระจกนะครับเลขสี่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่ เจ็ดนี่ก็คือเลขสี่เหมือนกันนะครับ ตัวที่สอง กับตัวที่หก ก็เหมือนกัน แล้วก็ตัวที่สามและตัวที่ห้านี่ก็เป็นเลขเดียวกันอันนี้คือเลขกระจกนะครับ เลขกระจกนะครับข้อแรกนะครับที่ผมบอกเลขกระจกเลขที่ข้อที่สองนะครับความแปลกของธนบัตรชนิดนี้คือ กระจกไม่ใช่กระจกธรรมดานะครับสามารถเลื่อนได้หมายความว่า ถ้าเป็นกระจกบานเลื่อนถ้าเราเลื่อน เลื่อนกระจกมาซ้อนกันก็จะเหลือเลขเป็นสี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ อันนี้คือประเด็นที่สองนะครับสุดท้าย นะครับ ความแปลกที่สามก็คือเป็นเลขคู่นะครับ เห็นไหมครับสี่ สอง สี่ สอง แล้วก็สี่ สองนะฮะนี่เห็นไหมเป็นคู่คู่นะครับนี่ มีแค่สองหมายเลขนะครับ ฉบับนี้มีแค่สองหมายเลขนะครับข้างหน้าก็เป็นเลขสองอันนี้ก็มีแต่เป็นเลขสี่กับเลขสองนะฮะ ธนบัตรแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าธนบัตรกระจกหรือกระจกเลื่อนและก็ธนบัตรคู่ นะครับเลข แบบนี้นะครับราคาไม่ใช่ยี่สิบบาทนะครับสำหรับกลุ่มนักสะสม ธนบัตรแบบนี้จะมีราคานะครับ โดยเฉพาะเป็นรัชกาลที่เก้า กระดาษด้วยนะครับเป็นเป็นวัสดุที่ทำจากกระดาษนะครับตอนนี้ราคา ขึ้นสูงไปถึงหลักพันนะครับหลักพันนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ถ้าเป็นโลสิบนะครับยังหาได้ง่ายอยู่ นะครับหางหยาหาได้ง่ายก็ตกฉบับละหนึ่งร้อยบาทนะครับณตอนนี้นะครับแต่ เนื้อที่เขาเรียกวัสดุการทำนะครับเป็นกระดาษรัชกาลที่เก้า ยู เอ็น ซี อย่างนี้นะครับ ท่านไหนมีนะครับ หากต้องการมีความประสงค์ที่จะขายนะครับ แบบนี้ ผมคิดว่าราคาไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับบ่าวนิดเมื่อมีแล้วจะไม่รับเข้านะครับเมื่อมีธนบัตรชนิดนั้นๆแล้วจะไม่รับเข้านะครับ สามารถไปดูในช่องของผมได้นะครับชนิดไหน แบบไหนที่มีแล้วจะไม่รับเข้าอย่างเช่นแบบนี้ไม่รับเข้าแล้วนะครับเพราะว่า ผมมีแล้ว นะครับผม สำหรับข้อมูลในธนบัตรยี่สิบบาทวันนี้นะครับก็เป็นเลขกระจกนะครับและก็เป็นกระจกบานเลื่อนด้วยนะครับอย่างที่ในต้นคลิปที่ผมได้กล่าวมานะครับ สำหรับความผิดพลาดประการใดนะครับบ่าวนิดเผาไทยขาก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับสุดท้ายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักสะสมมือใหม่หรือนักสะสมที่กำลังสะสมอยู่นะครับก็ขอให้มีความสนุกในการสะสมธนบัตรหรือเงินตราเก่านะครับและก็ธนบัตรชนิดแปลกๆเพื่อ เป็นการ เก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานดูก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นการออมก็ดีนะครับผมสุดท้ายบ่าวนิดก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ